ตอนนี้เราก็จัดแหนบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านหน้าเนี่ยเราจะใช้ลูกยางบางนะครับ ลูกยางบางเนี่ยจะทำให้มีระยะในการยืดหยุ่นระหว่างแหนบตัวบนกับแหนบตัวล่างนะครับเราจะใส่ลูกยางกลางให้ข้างด้านหลังนะครับ ก็จะมีระยะยืดหยุ่นเป็นนิ้วครึ่งได้นะครับ เวลาวิ่งรถเบาจะไม่กระด้างจนเกินไปนี่ฮะ ระยะยืดหยุ่นของแหนบตัวบนกับแหนบตัวล่างจะอยู่ประมาณนี้หรือว่าถ้าเราไม่ได้เน้นแบกงานหนักก็ใส่ลูกยางบางได้นะครับระยะยืดหยุ่นของรถเบาจะได้เยอะขึ้นนะครับ สำหรับการเสริมแหนบของ Revo โฟร์ วิล หรือว่ารถยกสูงทั่วๆไปของอู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ มาดูกันนิดนึงว่าเราเสริมแหนบแบบไหนนะครับก่อนอื่นเลยก็จะแนะนำให้ลูกค้าได้ดูแหนบของเรานะครับก็คือเราทำการดัดโค้งหน้านะครับแหนบเราจะต้องดัดกันให้สนิทแบบนี้นะครับคันนี้จะเอาไปบรรทุกประมาณสามตันหรือสามตันครึ่งได้นะครับเป็นรถรุ่นที่มีแหนบห้าแผ่นนะฮะชุดบนก็จะมีสามแผ่นชุดล่างสองแผ่นนี้จะเป็นแหนบติดรถนะครับ ตอนนี้เราทำการดัดแหนบหน้าลงนะฮะแล้วก็ดัดแหนบข้างหลังลงนะครับ แหนบข้างหลังก็จะโค้งลงแบบนี้เหมือนกัน ข้างหลังก็จะโค้งน้อยกว่าข้างหน้านะครับแล้วก็จะมีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับซึ่งทางอู่เราเนี่ยเราจะตัดตัวเข็มขัดที่ติดรถเนี่ยออกนะครับ เข็มขัดติดรถเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวนี้นะฮะ ถามว่าทำไมเราต้องตัดออกด้วยนะฮะไอตัวนี้ เวลาที่เราไม่ได้ตัดออกนะครับถ้ารถเขามีการรับน้ำหนักแล้วเนี่ยนะฮะ ไอตัวเข็มขัดตัวเนี้ยมันจะมีตุ่มอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยตุ่มตรงเนี้ยเห็นไหมฮะมันจะเป็นเหล็ก เข็มขัดมันจะมีตุ่มอยู่ตรงนี้นะฮะไอเหล็กตัวเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วไอตุ่มตัวนี้แหละ มันจะเป็นตุ่มแบบเนี้ย ไอตุ่มตัวเนี้ยมันจะลงไปกดกับแหนบกระดานข้างล่าง นะฮะเมื่อตัวรถเราบรรทุกงานแล้วเนี่ยไอตุ่มตัวเนี้ยหรือว่าเข็มขัดตัวเนี้ยมันจะลงไปกดกับแหนบกระดานข้างล่างแบบนี้ นะฮะพอมันไปกดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเกิดเสียงดังครับ มันจะทำให้แหนบตัวนี้สึกหรอด้วยนะครับแล้วเวลาที่ เราใช้งานไปนานๆไอแหนบตัวนี้จะโดนเป็นรอยบุ๋มลงไปเลยเป็นรอยบุ๋มลงไปเพราะว่ามันจะมีตุ่มลงไปกดอยู่หนึ่งคือมันจะทำให้เกิดเสียงดังนะสร้างความรำคาญสองมันจะทำให้แหนบเราสึกหรอด้วยนะครับดังนั้นทางอู่ปริชาติเพลาลอยของเราเนี่ยเราจะทำการตัดออกเลยนะครับเพื่อจะให้การรับน้ำหนักไปอยู่ที่ปลายแหนบนะครับ เมื่อรถบรรทุกน้ำหนักมาแล้วนะครับจุดตรงนี้ของแหนบนะครับหรือว่าจุดตรงหูแหนบตรงนี้มันจะลงมากดอยู่ที่ ตัวลูกยางรองแหนบนะครับ จะทำให้แหนบนั้นมัน smooth กันไม่เกิดเสียงดังด้วยไม่เกิดให้ไม่เกิดการทำให้แหนบกัดกันด้วยนะครับทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังข้างหลังเราก็ตัดออกเห็นไหมครับนี่ฮะ จะประมาณนี้ตัดออกไปเลยนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันลงมากดกันอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางคนใช้ลูกยางบางเนี่ยแหนบตัวนี้มันจะลงมาเยอะพอมันลงมาเยอะมากๆเข้านะครับไอ้ตรงเนี้ยเข็มขัดตัวนี้มันจะลงมากดกับแหนบกระดานถ้าของเพื่อนๆยังมีเข็มขัดตัวนี้อยู่นะฮะก็แล้วแต่เพื่อนๆนะจะเอาไว้หรือจะตัดออกก็ได้นะครับ ผมใช้วิธีการตัดออก เพราะว่ามันจะได้ไม่เกิดการเสียงดัง จะไม่ทำให้แหนบเราเสียหายด้วยนะครับ ตัวนี้มันสามารถเขกกันได้ทำให้แหนบเสียงดังได้นะครับ โอเคนะ คันนี้ก็เป็น Revo โฟร์ Wheel นะครับ นี่ฮะ เป็น รถใหม่ป้ายแดงนะฮะ เราทำส่งศูนย์คันนี้นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้ตัดมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะมีตุ่มตัวเนี้ย อ่า เข็มขัดมันจะเป็นลักษณะนี้ เข็มขัดติดรถนะฮะ ถ้าแหนบมันมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บนะฮะ ลูกค้าดูนะครับ พอรถมันยุบตัวลงมาหรือว่าแหนบตัวนี้มันขึ้นไปเห็นไหมครับ มันจะไปชนกันอยู่ตรงนี้ นี่มันจะไปชนกันอยู่อย่างนี้ครับ พอมันไปชนกันแล้วมันก็จะเกิดเสียงดัง เพราะตัวนี้ก็คือเหล็ก แหนบก็เหล็กนะครับ ชนกันมากๆเสียงดัง เกิดความรำคาญทำให้แหนบสึกหรอด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราใส่ลูกยางบางเนี่ย จุดรับน้ำหนักมันกลายเป็นจุดตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าแหนบมันจะแอนตรงนี้เลย ถ้าเวลาไอ้ตัวเนี้ยน้ำหนักของแหนบที่มันทิ้งลงมาเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันก็ลงมากดกับตัวนี้ด้วย ดังนั้นแหนบตรงนี้มันจะโก่งโค้ง ถ้าเราไม่ได้ใส่แหนบสองงอช่วยเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้แหนบโค้งขึ้นเยอะมากเลย ดังนั้นทางอู่ปริชาติเพลาลอยของเราเนี่ยจึงเลือกที่จะตัดมันทิ้งนะครับ ข้างหน้าเห็นไหมครับ ยิ่งข้างหน้าเนี่ยยิ่งจะติดง่ายเลยนะครับ เพราะว่าแหนบมันมาอยู่ใกล้ กับข้างหน้าเยอะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เราก็ต้องตัดออกนะครับ อ่ะ ให้ดูนะครับ นี่เราต้องตัดออก โอเค แต่ว่าเพื่อนๆจะตัดหรือไม่ตัดก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ แต่ทางอู่ปริชาติเพลาลอยของเราตัดนะครับ เพราะว่าเวลาบรรทุกแล้วเนี่ยแหนบตัวเนี้ยนะฮะ มันจะไม่ขึ้นไปโดนกับตัวเข็มขัดนะฮะ แหนบจะต้องรับน้ำหนักอยู่ที่ตรงปลายอย่างเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นร่อง smooth สวยงาม ตัวนี้ไม่ต้องตัดนะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นตัวจับ ตัวสายรัดอยู่นะฮะ เอาขึ้นมาจับสายรัดไว้ที่เดิมได้นะครับ โอเค ตัวนี้ไม่ต้องตัด และแหนบนะครับ แหนบตัวติดรถ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนู้นกันนิดนึงนะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านที่สั่งแหนบจากอู่ปริชาติเพลาลอยไปเนี่ย สามารถเอาไปติดตั้งเองได้นะครับ ก็ดูตัวอย่างจากทางเราก็ได้นะครับ แหนบสองตัวเนี้ยนะครับ ที่เราดัด หน้าลงนะฮะดัดท้ายลง แหนบสองตัวนี้คือแหนบใหม่นะครับ เราก็เอาแหนบติดรถสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ คือแหนบติดรถแหนบตัวเนี้ยเราต้องเอามาดัดเพื่อจะให้มัน smooth เข้ากับตัวแหนบกระดานที่เราเสริมเข้าไปใหม่ ถ้าเราไม่ดัดมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะใส่กันไม่ smooth ครับ มันจะเกิดช่องโหว่ตรงนี้ นะฮะ เพราะแหนบตัวนี้มันจะมาเป็นแหนบตรงซะส่วนใหญ่หรือไม่ก็โค้งนิดหน่อยนะครับ เราจะเอามาใส่แล้วเนี่ยมันจะไม่ smooth กัน ดังนั้นเราจะเอามาดัดให้มัน smooth กันแบบนี้ครับ สนิท แหนบเราจะต้องสนิทกันแบบนี้ครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง นะฮะ เราทำให้สวยงามนะ ทั้งหน้าทั้งหลังจะต้อง smooth กันแบบนี้ครับ สนิทกันหมดนะครับ ไม่มีช่องไฟไม่มีช่องลมเลยเห็นไหมฮะ หมดยังรอดไม่ได้เลยครับ แหนบทุกตัวต้องสนิทกันแบบนี้ ชุดบนก็เหมือนกันต้องสนิทกัน นะครับ เราก็จะเน้นความสวยงามด้วยนะครับ นี่ฮะ ให้ดูครับ สวยงามนะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบนะครับก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปาริชาติเพลาลอยนะครับและสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่อยากจะสั่งอะไรจากทางสู่ทางทางอู่ปาริชาติเพลาลอย นะครับก็ของผมนะครับต้องขออภัยนิดนึงว่าเราไม่มีปลายทางแต่เรามีหน้าร้านชัดเจนนะครับไม่ต้องกลัวว่า โอนเงินแล้วจะไม่ได้ของนะฮะแหนบ Revo โฟร์ วินเราดัดรอไว้เลยนี่ฮะเราจะดัดเป็นแบบนี้เห็นไหมครับทุกตัวต้องสนิทกันแบบนี้ครับไม่มีช่องลมเลย เห็นไหมฮะทุกตัว เราดัดแหนบให้สวยงามพร้อมที่จะใส่แหนบรถตัวเตี้ย รีโววีโก้เป็นรถตัวเตี้ยก็ดัดให้เสมอกันแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นงานที่ ลูกค้าของผมจังหวัด น่าจะเป็นลำพูนนะครับส่งมา ส่งมาเพื่อจะให้ผมดัดให้เข้ากับแหนบที่เขาสั่งจากทางอู่ปริชาติเพลาลอยก็คือเป็นแหนบของ Revo โฟร์ วินนะครับ แหนบตัวเนี้ยลูกค้าส่งมา เขาใส่อยู่แล้วแล้วเขาก็ดัดอยู่แล้วเห็นไหมครับ อ่า พอลูกค้าซื้อแหนบจากทางอู่ปริชาติเพลาลอยของเราเนี่ยนะฮะลูกค้าก็ ส่งตัวนี้มาให้เราก็ดัดนะฮะดัดที่จะให้มันเข้ากับแหนบยี่สิบมิลตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาแหนบยี่สิบมิลของเราเนี่ยหนึ่งแผ่นแล้วก็เอาแหนบตัวของลูกค้านั้นหนึ่งแผ่นเอามาดัดซ้อนให้เป็นเป็นตัวที่สองแบบตัวนี้นะครับ อาจจะให้ดูนิดนึง ลูกค้ากลัวว่าเอาไปดัดเองแล้วมันจะไม่เข้ากันนะครับเราก็ให้ลูกค้าส่งมาแล้วเราก็เอามาดัดให้กับลูกค้าผมดัดให้ฟรีนะครับไม่คิดค่าใช้จ่าย โอเค <laughs> อ่ะสั่งแหนบจากทางอู่ปริชาติเพลาลอยก็ไม่ต้องกลัวว่าแหนบจะไปโหว่อะไรมากมายนะครับเราก็พยายามดัดให้เนียนให้ดัดให้สวย แหนบ Big M นะฮะเมื่อกี้แหนบแหนบ ที เอฟ อาร์ ไปแล้วคู่หนึ่ง นี่แหนบ Big M จะดัดโค้งแบบนี้นะครับ โค้งหน้าแล้วก็โค้งหลังแหนบทุกตัวต้องสนิทกันแบบนี้นะครับ สิบล้อแหนบสิบล้อก็สวยงามดัดให้สนิทกันแบบนี้เลย ได้หมดถ้าสดชื่นสำหรับอู่ปาริชาติเพลาลอยนะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะฮะขออภัยด้วยนะไม่มีเก็บเงินปลายทางแต่เรามีหน้าร้านชัดเจน พิกัดของเราก็อยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับอ่าอยากจะต้องการแป้นรองแหนบ อยากจะต้องการเพลาลอยเมื่อกี้ก็มีลูกค้ามาซื้อเพลาลอยไปใส่กับรถ ที เอฟ อาร์ หนึ่งเส้นนะครับก็มาซื้อที่อู่เลย นะฮะชุดเพลาลอยของเราก็มีนะครับเพลาลอยงานสร้าง สร้างจากเสื้อเพลา L แข็งแรงเหนียวทนอยากได้แขนสามสิบ สามสิบเอ็ดก็บอกเราได้ชุดนี้จะมีเบรกมือมี เอ บี เอส นะครับ ชุดเบรกมือ เอ บี เอส ครบนะครับ ได้หมดถ้าสดชื่น อ่าแล้วก็มีอุปกรณ์ในการทำงานของเราหลายอย่างนะครับหน้าร้านเราชัดเจนนะตัวนี้จะเป็นของ Revo โฟร์ Win หัวยาวน็อตใหญ่นะครับแต่ใช้เบรก L ด้วยเบรกใหญ่นะครับมีเบรกมือมี เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้ สาแรกมีครับ ตรงเตงมีโช้คมีนะครับ เยอะแยะมากมาย อยากจะได้เพลาลอย รุ่นไหนเอาไปใส่กับรถของคุณนะครับก็ทักทายมาได้นะนี่เพลาลอยเราสร้างไว้ให้ นะครับเป็นเพลาลอยงานสร้างเป็นเพลาลอยโรงงานก็มีนะเพลาลอยโรงงานทั่วไปก็มีนะครับ โอเคขออภัยฝุ่นเยอะไปหน่อยนะ อ่ะคันนี้เป็น Revo ครับโฟวินนะฮะ รถที่ปรับแต่งสำเร็จจากศูนย์นะครับ ศูนย์ก็ส่งมาให้เราทำ เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ อ่ะเดี๋ยวคันนี้เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามอู่ปริชาติเพลาลอยด้วยนะครับ แหนบก็จะอยู่ประมาณนี้ครับสวยงาม และตอนนี้เราก็ตัดเข็มขัดออกแล้วทั้งสองข้างนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเนี่ยก็จะมีตุ่มอย่างเงี้ยเอาออกเลยนะครับ ผ่าใช้หินเจียผ่าได้นะครับ ตัดออกทิ้งเลย นี่ฮะแล้วสองข้างก็จะเป็นเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะ เราจะใช้ตัว หินเจียตัดออกเลยนะครับแล้วก็พ่นสีให้ไหมนะครับนี่ฮะ ประมาณนี้นะ ต้องตัดออกครับถ้าไม่ตัดออกมันจะลงมากดแหนบนะครับ สำหรับ Revo โฟวิล นะฮะแหนบก็จะเป็นประมาณทรงนี้นะครับ ดัดโค้งหน้าดัดโค้งหลังตอนนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนประกอบนะครับคลิปนี้นะผมก็อยากให้ลูกค้าของผมดูด้วยเพราะว่ามีหลายท่านที่สั่งแหนบไปแล้วก็เอาไปติดตั้งเองนะครับก็จะติดตั้งประมาณนี้นะ นะครับ แหนบก็จะอยู่ทรงนี้เลย ถ้าเรามีหอยก็จะทำงานง่ายหน่อยนะครับเราไม่ต้องถอด ตัวแหนบออกมาแต่ถ้าไม่มีหอยก็ต้องถอดตัวแหนบออกมาซึ่งไอ้ข้างเนี้ยปัญหา ปัญหาระดับชาติ <laughs> นะฮะข้างนี้นี่เป็นปัญหาระดับชาติเลยนะฮะสำหรับ Revo โฟวิล เห็นไหมฮะถ้าคลายน็อตออกมาแล้วเนี่ย ไอ้น็อตของเขาเนี่ยดึงออกไปไม่ได้ติดถังน้ำมันนะครับบางที่เขาก็จะใช้แม่แรงงัดขึ้นไปหรือบางที่ก็ใช้วิธีการถอดถังน้ำมัน หย่อนลงไปนิดนึงไอ้หย่อนงัดขึ้นไปนิดนึงตรงเนี้ยแต่เราก็เลยเลือกโดยการที่เราไม่ถอดดีกว่านะครับเราไม่ถอดออก เราไม่ถอดออกเราก็ใช้วิธีการเสริมแหนบบนรถกันไปเลยทำแบบนี้กันไปเลยนะครับ ไม่ต้องถอดออกมาพอถอดแล้วมันต้องดึงออกไปข้างหลังก็ติดถังน้ำมันอีกไม่รู้ว่าเขาทำมายังไงของเขา โอ้ <laughs> โอเค นี่ฮะแหนบก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาเหล็กรัดแหนบออก แหนบก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับแหนบตัวนี้ดูนะครับทางอู่เราดัดให้นะครับให้ smooth เข้ากันแบบนี้เลยสนิทกันหมดทุกตัวเห็นไหมฮะ ทั้งหน้าและก็ทั้งหลังนะครับ อ่ะ เดี๋ยวสำหรับลูกค้านะครับ ที่ซื้อแหนบจากผมไปนะครับก็ดูเป็นตัวอย่างนะ ส่วนตัวสาแหรกนะครับตัวสาแหรกเราก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วยเพราะว่าถ้าเสริมแหนบยี่สิบมิลเข้าไปแล้วสองแผ่นแบบนี้แล้วเนี่ยสาแหรกเดิมจะขันไม่ได้นะครับ เห็นไหมฮะว่าแหนบเราสนิทกันหมดเลยเห็นไหมครับอย่างนี้นะ หมดหลอดไม่ได้นะครับ โค้งสวยงาม ตัวล่างดัดไหม ตัวล่างดัดไหม ตัวล่างก็ดัดเหมือนกันตัวบนก็ดัดเหมือนกันนะครับดัดเพื่อให้มันเข้าสนิทแบบนี้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าบางคนถ้าสามตันเนี่ยสามตันนิดหน่อยเนี่ยไม่ต้องใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าไม่อยากดัดก็ไม่ต้องใส่ตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้ใส่ได้เลย นะครับตัวนี้มันจะโค้งนิดหน่อยก็สาแหลกกดอัดเข้าไปได้เลยนะครับแต่อาจจะมีช่องโหว่นิดหน่อย นะครับก็ถ้าจะซื้อเนี่ยจากทางเราก็ใส่สองแผ่นนี่สามตันก็พอไหวนะแล้วก็ไม่ต้องใส่ตัวนี้นะครับถ้าไม่มีเครื่องดัดก็ไม่ต้องใส่ สาแหลกใช้สาแหลกเหลี่ยม สาแหลกเหลี่ยมยาวเท่าไหร่แปดนิ้ว ใช้แปดนิ้วนะครับ แล้วก็ใช้แป้นเดิมใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวเราจะมีเหล็กรัดแหนบอีกหนึ่งคู่นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แหนบปิดได้นะฮะ สาแหลกเหลี่ยมก็แปดนิ้วครับ สำหรับรถที่มี ห้าแผ่นนะครับแหนบติดรถเป็นห้าแผ่นก็คือชุดบนสาม ชุดล่างสอง อย่างคันนี้ จะเป็นแหนบชุดห้าแผ่นก็จะมีอีกรุ่นหนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นแหนบแค่สามแผ่นจะมีสองแผ่นบนนะครับสองแผ่นบนเสร็จแล้วก็จะมีมีแหนบกระดานแผ่นหนึ่ง จะมีสองรุ่นนะครับไอ้รุ่นที่มีสามแผ่นเราก็จะดัดอีกอย่างหนึ่งเพราะว่า แหนบจะไม่เหมือนกันการดัดแหนบก็จะมีสองรุ่นเหมือนกันนะครับ นี่ฮะโค้งหน้าโค้งหลังแบบนี้เลย รุ่นนี้ก็จะเป็นแหนบสามแผ่นบน นะครับรีโวก็จะมีตัวแหนบสองรุ่น
เกลียวเกลียวมันเสมอพอดีอะตรงตรงนั้น
ประมาณนี้ครับแล้วก็ใช้สาแหลก
ถ้าเอานิ้วครึ่งมันยาวเกิน
อยู่ที่ประมาณแปดนิ้ว ก็พอขันได้นะฮะยิงได้หัวก็จะโผล่มานิดหน่อยหรืออาจจะพอดีพอดี เราก็จะเลือก ทำให้สวยงามด้วยเพราะว่าคันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับส่งศูนย์ รถผู้ใดเนาะ นี่ฮะ <laughs> ทางส่วนนี้เขาก็จะทำเกี่ยวกับเรื่อง ออปชั่นต่างๆด้วยนะนะฮะหน้าเนอร์นี่เขาอาจจะเปลี่ยนหน้ากงหน้ากากใหม่อะไรของเขา ครับเป็นรถใหม่ป้ายแดง อ่ะเพื่อนๆที่สั่งแหนบจากอู่ปริชาติเพลาลอยไปก็ดูคลิปเอาละกันนะนะครับแหนบก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เลยเวลาเสริมเข้าไปนะครับ รีโวโฟวิน นะฮะ เวลาแหนบมันยุบตัวมามันจะไม่มีติดเข็มขัด แหนบทุกตัวต้องดัดสนิทแบบนี้ สแลก ประมาณแปดนิ้วนะครับ ยิงน็อตแล้วก็จะพอดีพอดีนะครับ นี่เราก็ใส่เหล็กรัดแหนบแล้วนะครับเหล็กรัดแหนบเราใช้ประมาณห้านิ้วครึ่งนะครับนี่ฮะใส่เหล็กรัดแหนบตรงนี้เลย นี่ครับจะอยู่ประมาณนี้นะ ตอนนี้เราก็จัดแหนบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะใส่ล้อเอารถลงมานะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเลือกลูกยางใส่ด้านหลังกับด้านหน้านะครับแหนบเราก็จะอยู่ ประมาณนี้ครับ ชุดแหนบจะเป็นประมาณนี้นะ ตอนนี้เราก็จัดแหนบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านหน้าเนี่ยเราจะใช้ลูกยางบางนะครับลูกยางบางเนี่ยจะทำให้มีระยะในการยืดหยุ่นระหว่างแหนบตัวบนกับแหนบตัวล่างนะครับ นี่ฮะใส่ลูกยางบางประมาณหนึ่งนิ้วก็ยังมีช่วงระยะยืดหยุ่นได้นะครับ ชุดแหนบก็จะประมาณนี้ครับโค้งหน้านะครับจะประมาณนี้เลย โค้งหน้าสวยๆส่วนทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลังก็จะมีโค้งหลังเหมือนกัน อ่าให้ดูครับเราจะใส่ลูกยางกลางให้ข้างด้านหลังนะครับ ก็จะมีระยะยืดหยุ่นเป็นนิ้วครึ่งได้นะครับ เวลาวิ่งรถเบาจะไม่กระด้างจนเกินไปนี่ฮะ ระยะยืดหยุ่นของแหนบตัวบนกับแหนบตัวล่างจะอยู่ประมาณนี้หรือว่าถ้าเราไม่ได้เน้นแบกงานหนักก็ใส่ลูกยางบางได้นะครับระยะยืดหยุ่นของรถเบาจะได้เยอะขึ้นนะครับ จะอยู่ทรงนี้เลยนี่ให้ดูครับ สวยงาม ระยะยืดหยุ่นพอเหลือเฟือนะครับ รถก็จะไม่กระด้างสักเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี่ฮะระยะยืดหยุ่นของแหนบนะครับตัวบนกับตัวล่างทรงนี้เลยครับ โอเคสำหรับ Revo โฟร์ วิล หรือว่ารถยกสูงนะครับอยากจะเสริมแหนบก็ติดต่อเข้ามาได้ที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับแหนบชุดนี้จะสามารถรับน้ำหนักได้ที่สามตันครึ่งครับไม่ต้องกลัวเรื่องนั่งเพลาแน่นอนครับ
คือแบบคนรับรู้พ่อแม่รับรู้ก็ก็ก็